กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมแอดแบงค์เช่นเคยนะและคลิปนี้เราก็จะมาสปอยอนิเมะที่มีชื่อเรื่องว่าตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดนก็จะเป็นตอนที่118แล้วนะครับสามารถรับชมอนิเมะเรื่องนี้แบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทาง WeTV เลยและอีกเช่นเคยถ้าทุกท่านขี้เกียจไปดูเองก็สามารถฟังผมสปอยนะตอนนี้เช่นเดียวกันเอาล่ะถ้าทุกท่านพร้อมกันแล้วก็มาเริ่มสปอยตอนที่118กันเลยครับวันนี้ผมมี Discord มาฝากใครที่กำลังมองหาเพื่อนคุยไม่ว่าจะเป็นเรื่องอนิเมะเรื่องเกมหรือเรื่องไร้สาระเข้าไปเจอกันใน Discord ลิฟซาคืนได้เลยนะครับข้างในจะมีตี้ Undead ของเราสุงสิงอยู่ด้วยนะอยากจะคุยกับแอดคนไหนหรือหาแก๊งใหม่ๆไว้เล่นเกมด้วยกันที่นี่ก็เป็นที่ที่เหมาะสมที่สุดแล้วล่ะเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ description แล้วก็คอมเมนต์นะครับเข้าไปทักทายกันให้เต็มที่ได้เลยเจอกันใน Dis ลิฟชาคืนนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาคุยกันเยอะๆนะการโจมตียึดหุบเขาหมิงโตคืนในตอนนี้ก็เป็นไปอย่างราบรื่นกลุ่มมหาปราบวิญญาณเข้าทะลวงด่านหน้าอย่างต่อเนื่องจนกำลังทหารของจักรวรรดิสุริยันจันทราเสียหายไปมากกว่าครึ่งทำให้แม่ทัพของฝั่งนั้นเมื่อรู้ข่าวจึงได้ส่งกองทัพกลับมาช่วยเหลือฐานที่มั่นทำให้การปิดล้อมของจักรวรรดิเทียนหุนนั้นคลี่คลายลงอีกทางนั้นหนึ่งฮั่วหวีเฮาที่กำลังบินไปยังสนามรบเขาก็รู้สึกถึงลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดีและเกรงว่าจะเข้าใกล้ไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วฮั่วหวีเฮาจึงพยายามล่าถอยออกจากที่นั่นในขณะที่กลุ่มมหาปราบวิญญาณกำลังเข้าต่อสู้อย่างต่อเนื่องจู่ๆลำแสงสีแดงได้พุ่งทะยานออกมาจากหุบเขาหมิงโตและทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าก่อให้เกิดเป็นมวลเมฆสีแดงก่อนจะระเบิดกลายเป็นแสงสีขาวและปกคลุมไปทั่วบริเวณเสียงหัวเราะของผู้หญิงท่านหนึ่งดังกึกก้องไปทั่วและเพียงแค่แสงสีขาวได้จางหายไปเหล่ามหาปราบวิญญาณที่บินทะยานเข้าสู่สนามรบก็ได้ถูกกัดกร่อนเหลือแต่ชิ้นกระดูกการโจมตีนั้นช่างน่ากลัวแหละครับแทบจะล้างบางสนามรบไปเลยก็ว่าได้พวกหวีเฮาของเราโชคดีที่สามารถหลบหนีออกมาจากระยะโจมตีแต่มันก็ทำให้เขาเฉียดความตายไปชั่วครู่หนึ่งหากไม่ใช่เพราะการช่วยเหลือจากพลังแห่งโชคชะตาแล้วก็ฮั่วหวีเฮาก็คงไม่มีทางหนีรอดพ้นจากการโจมตีครั้งนี้ฮั่วหวีเฮาก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ว่าพลังที่อยู่บนยอดเขานั้นมันคืออะไรกันแน่ฮั่วหวีเฮาก็นึกย้อนกลับไปในตอนที่คุยกับอาจารย์เฉินในตอนนั้นพวกเขาได้มีโอกาสได้สนทนาถึงบุคคลสำคัญในจักรวรรดิสุริยันจันทราว่ากันว่าคนผู้นั้นเป็นวิศวกรระดับ10ในตำนานถึงจะไม่ใช่ระดับ10โดยแท้แต่ก็ใกล้ระดับ10มากที่สุดวิศวกรระดับ10ที่แท้จริงนั้นควรค่ากับการได้รับขนานนามว่าเทพเจ้าอย่างแท้จริงผลงานอันยิ่งใหญ่ของเขาคือการสร้างอาวุธวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดของจักรวรรดิสุริยันจันทราซึ่งใช้เวลาไปมากกว่า32ปีในการพัฒนาเรียกได้ว่าอาวุธวิญญาณชิ้นนั้นเป็นอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในแดนโต้หลเลยก็ว่าได้มันถูกเรียกว่าเทพมรณาฮั่วหวีเฮานึกสงสัยอาวุธวิญญาณชิ้นใดกันที่ถึงขั้นถูกเรียกว่าเป็นเทพแห่งมรณาอาจารย์เฉินกล่าวว่าหากวันใดฮั่วหวีเฮาได้เห็นกับตาตัวเองก็จะเข้าใจได้เมื่อเทพมรณาปรากฏทุกอย่างจะสูญสิ้นอาจารย์เฉินก็ได้แต่หวังเลยครับว่าฮั่วหวีเฮาจะไม่มีวันได้เห็นสิ่งนั้นและจะไม่มีวันปะทะกับคนผู้นั้นเป็นอันขาดและจงจำเอาไว้ว่าฉายาของวิศวกรคนนั้นก็คือเทพแห่งมรณะหลังจากที่การโจมตีได้หยุดลงเกรงว่าหุบเขาเมียงโตแห่งนี้คงจะกลายเป็นหุบเหวลึกที่ไม่มีใครกล้าข้ามไปแล้วหลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่องค์หญิงจิ๋วก็เสียใจมากและได้แต่โทษตัวเองแหละครับที่ทำให้กองทัพเสียหายขนาดนี้เพราะมันเป็นการตัดสินใจของเธอเพียงคนเดียวดังนั้นแล้วเธอจึงจะไปขออภัยโทษจากท่านพ่อให้ทุกคนและจะขอน้อมรับโทษเอาไว้แต่คนเดียวอีกทางด้านหนึ่งฮั่วหวีเฮาของเราในตอนนี้เขาก็จะเร่งนำเรื่องนี้กลับไปรายงานต่อหอเทพสมุทรกลับมาที่พวกองค์หญิงจิ๋วทุกคนเข้าใจดีเลยครับการปราชัยครั้งใหญ่นี้ไม่ใช่ความผิดต่อองค์หญิงจิ๋วแต่เพียงผู้เดียวดยุคพยัคฆ์ขาวเองก็น้อมรับโทษด้วยเช่นเดียวกันเพราะแผนการต่างๆเขาก็เห็นด้วยกับยุทธวิธีขององค์หญิงจิ๋วอย่างไรสิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ก็คือการสืบหาว่าแสงสีขาวที่พุ่งออกมาจากหุบเขาก่อนหน้านี้มันคือสิ่งใด เพราะถ้าหากยังสืบหาความจริงไม่ได้ศึกครั้งต่อไปพวกเขาก็จะปราชัยอีกครั้งและสำหรับเบาะแสสีขาวนั้นไต้ห้าวก็มีคนหนึ่งในใจที่คิดว่าอาจจะรู้เรื่องนี้นั่นคือไต้โลลี่บุตรชายของเขานั่นเองว่าแล้วไต้ห้าวก็ได้เชิญไต้โลลี่เข้ามาอันดับแรกไต้ห้าวได้ถามกับไต้โลลี่เพราะข่าวที่ไต้โลลี่รู้นั้นมันสำคัญมากจึงอยากจะรู้ว่าไต้โลลี่รู้ได้อย่างไรหรือมีใครกันแน่ที่กำลังสนับสนุนไต้โลลี่อยู่เบื้องหลังไต้โลลี่ชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะบอกว่าตัวเองเป็นคนคิดเรื่องนี้เองแน่นอนว่าไต้ห้าวไม่ยอมเชื่อไต้เย่าเหิงจึงได้ขอให้ท่านพ่อใจเย็นลงเพราะการที่ไต้โลลี่จะคิดแผนเหล่านี้ขึ้นมามันก็ยากแสนเข็ญแต่ด้วยคำพูดนั้นของไต้เย่าเหิงก็ถูกไต้ห้าวตำหนิทันทีในสนามรบไม่มีคำว่าพ่อลูกมีเพียงแค่แม่ทัพและทหารเท่านั้นไต้เย่าเหิงที่ตระหนักถึงความผิดพลาดของตัวเองจึงเร่งขอโทษและเป็นตอนนั้นเองที่ไต้โลลี่ยอมรับว่ามีคนบอกข่าวนี้กับเขาจริงๆแต่ไต้โลลี่ก็ขอรองรับเลยว่าเขาคนนั้นไม่มีเจตนาร้ายกระทั่งมีเจตนาดีกับพวกเขาด้วยซ้ำอีกอย่างไต้โลลี่ก็ยังเชื่อมั่นว่าการคาดการณ์ของเขาคนนั้นค่อนข้างแม่นยำและน่าเชื่อถือได้มากไต้ห้าวพยักหน้าก่อนจะกล่าวบอกกับไต้ลัวลี่เจ้าไม่จำเป็นต้องบอกชื่อของเขาคนนั้นกับข้าเพียงแค่พยักหน้าหรือส่ายหน้าว่าใช่หรือไม่เท่านั้นหลังจากนี้ข้าจะถามคำถามกับเจ้าอันดับแรกไต้ห้าวได้ถามกับไต้โลลี่ว่าคนที่มาบอกข่าวกับไต้โลลี่นั้นเป็นผู้ใช้วิญญาณยุทธสายพลังจิตใช่หรือไม่ไต้โลลี่ตกใจเมื่อได้ยินแบบนั้นเพราะมันตรงกับพวกหวีห้าวเลยนั่นเองต่อไปไต้ห้าวก็ถามต่อว่าเขาคนนั้นสูงประมาณ190เซนติเมตรและมีรูปร่างสมส่วนใช่หรือไม่ไต้โลลี่พยักหน้าอีกครั้งลักษณะของคนผู้นี้ก็ทำให้องค์หญิงจิ๋วคุ้นเคยซะเหลือเกินแหละครับอย่างไรก็ตามไต้ห้าวก็ได้ข้อมูลเพียงพอแล้วเขารู้ดีว่าคนที่ไต้โลลี่กำลังพูดถึงนั้นเป็นใครและเขาไม่มีเจตนาร้ายแน่ๆพร้อมกับบอกว่าเขาคนนั้นเคยช่วยเหลือชีวิตของเขาไว้ตั้ง2ครั้งจึงกระนั้นทุกคนก็ยังคงเป็นกังวลอยู่ดีแหละครับเพราะกลัวฮั่วหวีห้าวนั้นอาจจะเป็นสายลับแต่ไต้ห้าวก็ได้เล่าเรื่องที่ฮั่วหวีห้าวเคยช่วยเหลือเขาไว้ตั้ง2ครั้งแต่ภาพกลับมายังโรงเรียนสื่อไลเคอร์ฮั่วหวีห้าวเพิ่งจะมาถึงที่นี่แหละครับในระหว่างทางเดินทางมาที่นี่ฮั่วหวีห้าวก็ได้ตระนึกถึงหวังตงเอ๋อว่าเมื่อไหร่จะได้พบเจอกันอีกครั้งหลังจากที่ลงจากรถไฟเขาก็พบเข้ากับลักษณะที่คุ้นเคยแต่ทว่านั่นกลับไม่ใช่หวังตงแต่อย่างใดเป็นเพียงแค่นักเรียนคนหนึ่งในโรงเรียนสื่อไลเคอร์เท่านั้นและโดยเหตุนี้มันยิ่งทำให้ฮั่วหวีห้าวอะไรอาวรณ์ถึงหวังตงเอ๋อเข้าไปใหญ่หลังจากเข้าไปในโรงเรียนเราก็จะได้เจอบุคคลหนึ่งที่คุ้นเคยไปอย่างมากแต่ว่าเธอคนนั้นก็มักจะคลาดสายตากับฮั่วหวีห้าวอยู่ตลอดจนฮั่วหวีห้าวได้มาเจอคนนั้นที่หอคอยริมน้ำลักษณะนั้นมันทำให้ฮั่วหวีห้าวจำได้ทันทีเลยครับว่านั่นจะต้องเป็นหวังตงเอ๋อแน่นอนหลังจากเรียกชื่อนั้นและเธอหันกลับมาใบหน้าที่คุ้นเคยมากมันก็ทำให้ฮั่วหวีห้าวอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้แต่หลังจากมองดูดีๆแล้วใบหน้าของเธอคนนี้ดูแตกต่างจากหวังตงเอ๋อไปเล็กน้อยแหละครับเหมือนหวังซิวเอ๋อแล้วก็หวังตงเอ๋อรวมกันฮั่วหวีห้าวก็คิดในใจเขาไม่อาจจำคนผิดได้ก่อนจะรีบเข้าไปสวมกอดด้วยความคิดถึงหญิงสาวถึงขั้นตกตะลึงงันเมื่อเห็นว่าฮั่วหวีห้าวจู่ๆก็เข้ามาสวมกอดเธอซะดื้อๆก่อนที่เธอจะได้ผลักฮั่วหวีห้าวออกไปพร้อมกับวางมวยจะซัดฮั่วหวีห้าวเพราะการกระทำของฮั่วหวีห้าวนั้นไม่ต่างอะไรจากคนโรคจิตที่เข้ามาแตะอ่างหญิงสาวเลยฮั่วหวีห้าวที่เห็นปฏิกิริยาของหวังตงเอ๋อก็นึกขึ้นมาได้เพราะลุงหนิวเคยบอกเอาไว้ว่าหลังจากที่หวังตงเอ๋อฟื้นขึ้นมาเธอจะสูญเสียความทรงจำฮั่วหวีห้าวจึงรีบแนะนำตัวเองอีกครั้งแต่หวังตงเอ๋อก็บอกว่าฮั่วหวีห้าวทักผิดคนแล้วชื่อของเธอไม่ใช่หวังตงเอ๋อแต่คือทางอู่ถง ว่าแล้วเธอก็ได้บินจากที่นี่ไป เอาละในที่สุดชื่อจริงๆก็ถูกเปิดเผยแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะเรียกว่าถังอูถงนะหลังจากนี้ หลังจากที่ฮั่วหวีห้าวกลับมาถึงหอเทพสมุทรเขาก็ถูกต้อนรับโดยผู้อาวุโสหลายท่าน สีหน้าของทุกคนต่างก็มีความกังวลแหละครับ เพราะพวกเขาเพิ่งจะได้รับข่าวมาจากตู้ปู้สือ เหมือนว่าตู้ปู้สือนั้นจะถูกลอบทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส และกองกำลังวิศวกรของจักรวรรดิเทียนหุนในตอนนี้ก็ไม่อาจต้านทานศัตรูได้ จนทำให้ต้องเสียเมืองไปหลายเมืองฮั่วหวีห้าวก็บอกว่าเขาเองก็จะมาแจ้งข่าวเรื่องนี้เหมือนกันเหล่าผู้อาวุโสที่รู้เช่นนั้น จึงรีบเปิดประชุมหอสมุดด่วน หลังจากที่ได้ฟังเรื่องราวของฮั่วหวีห้าวเหล่าผู้อาวุโสหลายท่านก็ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมจักรวรรดิซิงหลัวรวมไปถึงจักรวรรดิเทียนหุนจึงได้พ่ายแพ้พร้อมๆกันปรากฏว่ามันเป็นแผนการของจักรวรรดิสุริยันจันทานเองเหล่าผู้อาวุโสจึงลงมติกันว่า ในตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่พวกเขาจะเข้าไปแทรกแซงสงคราม แต่เป็นการเร่งพัฒนาตัวเองให้เร็วที่สุด และการรวบรวมข่าวกรองจากแนวหน้า จากนั้นก็ค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งผอ.เหยียนก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ ตอนนี้ควรจะทุ่มงบประมาณไปที่หอส่งวิญญาณ สาขาอาวุธวิญญาณ และก็สำนักถังมากกว่า สื่อไหลเคอร์ของพวกเขาควรจัดตั้งกองกำลังพิทักษ์ตนขึ้นมา ว่าแล้วพวกเขาก็จะเรียกศิษย์เก่าทุกสารทิศกลับมาที่สื่อไหลเคอร์เลยครับ เพื่อเป็นกำลังหลักป้องกันโรงเรียน โดยมีสำนักถังเป็นกำลังหลักในการปกป้องสื่อไหลเคอร์ เพราะอาวุธของสำนักถังในตอนนี้ค่อนข้างก้าวหน้าไปไกลเลยครับ แม้แต่ป้อมปราการเคลื่อนที่รวมไปถึงอาวุธวิญญาณร่างมนุษย์ นอกจากนี้ทางโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ก็จะส่งลินเอ๋อรองผอ.เฉียน และก็ผอ.เหยียนไปประสานงานกับสำนักถังด้วย ส่วนฮั่วหวีห้าวผู้อาวุโสก็อยากจะให้เขากลับไปที่แนวหน้า เพราะคนที่เก่งกาจของสื่อไหลเคอร์มากที่สุดในตอนนี้ก็คือฮั่วหวีห้าว อีกทั้งก็ยังเก่งเรื่องการสืบข่าวกรองอีก เพียงแต่ว่าผู้อาวุโสก็อยากจะให้ฮั่วหวีห้าวนั้นระวังตัวเอาไว้ด้วย เพราะอาวุธของฝ่ายตรงข้ามในครั้งนี้เก่งกาจมาก ต่อให้จะเป็นอาวุโสเฉิน หากโดนการโจมตีนั้นเข้าไป เกรงว่าอาจจะเจ็บหนักเหมือนกัน ดังนั้นแล้วหากมีความเป็นไปได้ ก็ให้ฮั่วหวีห้าวเร่งสืบว่าอาวุธชิ้นนั้นมันคืออะไรกันแน่ ไม่เช่นนั้นเกรงว่าอนาคตของ3จักรวรรดิจะสูญเสียชีวิตไปพร้อมๆกัน ภารกิจในครั้งนี้ผู้อาวุโสซ่งก็จะส่งสุยซานซื่อ เจียงหนาน และก็ถังอูถงไปกับฮั่วหวีห้าวด้วย นอกจากนี้ก็ให้ฮั่วหวีห้าวเลือกศิษย์ในสำนักไปอีก3คน แน่นอนว่าทางโรงเรียนจะไม่ให้ฮั่วหวีห้าวไปในฐานะบุคคลธรรมดา โดยทางโรงเรียนจะออกเอกสารให้กับฮั่วหวีห้าวเพื่อไปพบกับดยุคพยัคฆ์ขาวโดยตรงฮั่วหวีห้าวพยักหน้าเพียงแค่สงสัยว่าถังอูถงคนนั้นเป็นใครกันเหล่าอาวุโสจึงบอกว่าเธอคนนั้นเป็นสมาชิกสำรองของหน่วยตรวจสอบแห่งสื่อไลเคอร์ การไปกับพวกฮั่วหวีห้าวในครั้งนี้ก็เปรียบเสมือนการทดสอบเธอ โดยมีพวกฮั่วหวีห้าวนั้นเป็นผู้คุมสอบ อีกอย่างที่เหล่าอาวุโสต้องการให้ฮั่วหวีห้าวเป็นคนคุมสอบในครั้งนี้ ก็เพราะว่าเห็นเป็นคนที่คุ้นเคยกันนั่นเอง และจบตอนที่ 118 อะไรครับผมก็จบแล้วนะครับกับตอนที่ 118 ของอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานสำนักเลิศภพจบแดน หากมีข้อมูลตกหล่นหรือมีคำผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ และถ้าเกิดว่าทุกท่านชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจทำงานต่อไปด้วยสำหรับวันนี้เวลาผมก็มาลงแล้ว ผมก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อนสีผม